วันนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำนี่คือการดูฟุตบอลไทยตั๋วใบละ สี่พัน บาทเอาสิ มีชื่อ โคตรเท่ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เกมเยือนของเรานะฮะโอ้โหอากาศไอ้โดมเอ้ย
เท่าไหร่
ในโทรศัพท์ขึ้นว่า feel like นรกโยมบาล is nearing you คือร้อนมากแล้วประเด็นคือเกมเยือนวันนี้เราพามาอยู่ที่นี่ครับนี่สนาม บี จี Stadium นะครับเป็นเกม Big Match ที่มันก็น่าดูแหละเพราะว่ามันเป็นเกมที่สวัสดีครับมันเป็นเกมที่ บี จี เจอกับท่าเรือนะครับที่สนาม บี จี แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าก่อนอันนี้เขาก็เปิดสแตนอัฒจันทร์ที่สี่ใช่ไหมมันก็บรรยากาศคนก็เยอะแล้วมันก็เป็นเกมใหญ่ก็อยากพาทุกคนมาดูบรรยากาศ บี จี นะวันที่มีสี่สแตนและที่สำคัญเลยวันนี้คือแม่งพีคมากปกติเวลาไปเนี่ยเราก็นั่งตั๋วอ่ะเราไปซื้อตั๋วเท่าไหร่กันร้อยหนึ่งแปดสิบร้อยห้าสิบทีมเยือนสองร้อยห้าสิบบ้างวันนี้ผมเชื่อว่ายังไม่มีใครทำนี่คือการดูฟุตบอลไทยตั๋วใบละ สี่พัน บาทเอาสิเดี๋ยววันนี้พามาดูหน่อยนะครับว่าตั๋ว สี่พัน บาทที่ บี จี เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะบรรยากาศแล้วก็อรรถรสยังไงนะครับแต่เดี๋ยวก่อนไปผมลืมของแล้ววันนี้มีทีเด็ดอากาศมันร้อนใช่ไหมล่ะผมลืมกระเป๋าก่อนช่วงนี้ของต้องเตรียมลงเพราะว่าและที่สำคัญ วันอากาศร้อนๆแบบนี้ครับทุกคนผมมีตัวช่วยสำหรับใครที่ออกไปดูบอลนี่ยาดมตรามังกรทองนะครับผมในที่หอมเย็นชื่นใจยาดมขวดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับนี่คือ เคล็ดลับของความอยู่รอดวันนี้เลยก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะมีตัวช่วยเป็นพัดเพิดอะไรก็ตามแต่ผมว่าเวลามาดูบอลนะคนเยอะๆนะอากาศร้อนๆหายใจไม่ค่อยออกนะนี่ นี่และนี่คือใช้กันมาเยอะมากคือยาดมตรามังกรทองเนี่ยเขาส่งมา ให้ลองก่อนประมาณเกือบเดือนอะเจ๊นั่นเขาล่อไปห้ากระปุกไม่รู้ขยันเปิดอะไรนักหนานี่กูใช้เป็นรายวันเนี่ย แต่บอกเลยว่ารู้เลยว่าเหมาะกับการเอามาดูฟุตบอลวันนี้มากนะครับเพราะว่า หลายคนอาจจะคุ้นแบบว่ายาดมสไตล์ประมาณนี้นะแต่ยาดมตามังกรทองขวดสีน้ำเงินกระปุกสีน้ำเงินเนี่ย feel เป็นไงเย็น
เย็นหอมชื่นใจ
ใช่ปะ คือมันไม่ใช่แค่แบบ มันไม่ใช่แค่หอมอะแต่มันเย็นหอมเย็นชื่นใจเดี๋ยววันนี้จะพายาดมตามังกรทองมาดูบอลด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกวันนี้ คุณรู้ไหมครับผมจะพาคุณมาดูเนี่ยฟุตบอลตั๋วใบละ สี่พัน บาท
สี่พันเลยเหรอ สี่พันเลยเหรอสี่พันได้อะไรมั่ง
สี่พันบาท สี่พัน ได้อะไรบ้างได้ทุกอย่าง
ได้เบนซ์คันนี้ป่ะ เอาไหม
ได้ทุกอย่างยกเว้นดูบอลก็คือจะให้ไปนั่งดูทีวี
อ้าว เดี๋ยว
สี่พัน บาทเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนอันนี้เปิดโพยเลยเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า สี่พัน เนี่ยได้อะไรบ้างเพราะว่าหนึ่งดูบอลก็ดูจาก South Stand Stand ฝั่ง S แล้วก็อาหาร
อืม
อันนี้คือน่าจะมีคุณน่าจะมีความสุขแล้วอาหารสตรีทฟู้ดที่ชื่อดังในกรุงเทพ
อืม
รวมมาให้แล้วก็มีเครื่องดื่มไม่อั้นตลอดทั้งเกม
เครื่องดื่มไม่อั้นเลยเหรอ
เออของทางสิงห์เขาจัดให้เครื่องดื่มแบบไม่อั้นตลอดทั้งเกมเจอตำนานสโมสร
เช่น
สุรชาติสาลีพิมพ์คุณโทรตอบถูกวะ
อ่า เอา
ถูกแล้วอาหารเครื่องดื่มนี่ไงเนี่ยเนี่ย The Legend เรามีไก่เพราะว่ามันเป็นเล้า ค็อกเทลพรีเมียมแนวหน้าของไทย
อืม
นี่อาหารสตรีทฟู้ดนี่มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาลิ้มลิ้มเหล่าโง่ข้าวมันไก่ประตูน้ำก๋วยเตี๋ยวไก่สายน้ำผึ้งกระเพาะปลาเยาวราชข้าวขาหมูตอกซุง
อ่า อืม
ชีวิตของที่ระลึกสุดพิเศษที่จอดรถส่วนตัวนี้เมื่อกี้ที่เราจอด
อืม
สี่พัน บาท เดี๋ยวรีวิววันนี้ ไปทุกคน ลุย
เป็นไง
เย็น แต่เย็นอันนี้คือความแตกต่างเทียบเทียบกับ อันอื่นที่เราเคยใช้อ่ะอันนี้คือเย็นคือแม่งเหมาะกับการดูบอลมากนะบอกเลย ในวันที่ feel like ตอนนี้โทรศัพท์ขึ้นว่า feel like นรกนะจ๊ะ
ไม่ใช่
เหมือนเลยคือ lounge ของ บี จี อ่ะเหมือนตอนนี้เขามีสาม lounge เลยเว้ยคือมี Legend Lounge Warren Lounge แล้วก็ The Locker Room เหมือนราคาก็ไล่เลี่ยกันไล่เลี่ยกันมันประมาณเนี่ย สี่พัน สามพัน สองพัน เนี่ยประมาณเนี้ยเดี๋ยวละ นี่ Legend Lounge เนี่ย ใบละ สี่พัน Locker Room กับ Warren Room เนี่ย สามพันสองร้อย บาท อ๋อเข้าประตูนู้น ไอ้ชัดเอา เอาซะรู้เลยว่าไม่เคยมาอันนี้คือ shop นะครับทุกคน ตอนแรกก็ shop พออันไหนแบบไม่ค่อย shop ก็แบบไม่ไม่เดินละไม่ชอบละ กูก็ว่า shop มันมืดๆจริงๆ shop เขามีเพลงด้วย
เพลงอะไร
แล้ว shop ก็จีบแล้ว shop ก็จีบแล้วแซ่ชูว่า มึงว่าหาไป เฮ้ย ออกฟอร์ดมีออกฟอร์ดด้วย เอ้แต่ shop เขาก็เล็กๆนะไม่ได้แบบ
มันเดินทะลุได้
อ๋อโอเคมีสองโทษ มึง ไอ้เหี้ย เสื้อออกฟอร์ดตัวละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
มันจะสดใสเอานะ
อันน่ารักนะ เฮ้ยน่ารักนะ
มันจะสดใสเอานะ
ทำไมอะไม่ดีเหรอ
ก็ซื้อแล้วเปลี่ยนเลย
อ๋อคิดว่าไงทุกคน
เนี่ยดูดิตัดตัดเลย เนี่ยเวลาถืออย่างงี้
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวซื้อให้เลยเท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้ยเขาลดมาแล้วนี่ซื้อเลยสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพอพอให้เขาจะไม่เอา ให้ดิเอาเลยหยิบไปเลย มาลองตัวนี้เร็ว นี่ โหนี่ได้เลยเอวลอย ถ้าถามน้องดิ
น้องเดินหนี แบบ
<laughs>
จะเอาสีชมพูก็จะไหม
อ๋อนี่ไง นี่นี่นี่อยากได้อยากได้ไซส์อะไรนะ
ใส่ L
นี่ไซส์ J โอ้โหใหญ่กว่า L อีก โหนี่ฮิปฮอปเลย
ควรประสาท เฮ้ยนี่เฟี้ยวอ่ะ
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแต่เหมือนนะ
ตังเหมือนอะ
พี่มุ้ยก็เหมือนวิกเตอร์เอ้ยตูเนสก็เหมือน
ขอโทษกลางนี่ใคร
กลางคือ ชาตรีฉินทะเลอาจเราอาจจะเจอวันนี้เป็นตำนาน
ไทยลีก
นี่หน้าสนามแล้วดูดูอาหารดิ ข้าวแกงสามสิบบาทสองอย่างสี่สิบสามอย่างห้าสิบ เจ็ดอย่างเท่าไหร่ เจ็ดอย่างเท่าไหร่
ไม่ถามเขาอ่ะ
แดกที่อะไรเยอะแยะไอ้แต่แดกสองสามอย่างก็พอละ สิบเจ็ดปี
เฮ้ยเหี้ยมุมนี้โคตรสวยอ่ะเนี่ยเหมือนมาต่างประเทศเลยพี่
ประเทศอะไร
เอาจริงๆอันนี้จริงจริงจริง
ฮ่องกง
เข้ามาเออ feel like แคลิฟอร์เนียเลย
ไอ้สัตว์ทำไมกูไปไหนเนี่ยอ๋อไม่ต้องใช้โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนไอ้นี่เลย
เห็นไหมสวยป่ะสวยป่ะ
ฟลอริดา
ฮาวายฮาวาว
ฮาวายถูกแล้ว
ฮาวายไอ้เหี้ยมันเกตบอลมอเตอร์ นักบอลไม่ว่าอากาศจะร้อนยังไงนะครับ
นี่หวาน
ยาดมตามังกรทองหอมเย็น ชื่นใจนี่ไม่เชื่อดม
อืม
ไอ้แดงเย็นไหม
เย็นหอม
เนี่ยดมตอนนี้เย็นเย็นถึงไส้ติ่งเลย
ระหว่างขึ้นไหมไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไร
เย็นรู้สึกเย็นขึ้นมาเลย มีชื่ออยู่ โคตรเท่ อันนี้ไม่ต้องคืนใช่ไหมครับ โอเคแล้วอันนี้คือไปได้เลยใช่ไหมครับโอเคครับ
Hey, superstar.
โอเคนะ
Legend, you legend นะ
You a legend นะ
Legend.
My birthday นะนี่เขาอวยพรแล้ว นะ
Ah, I message นะ
อ่า nice
You no answer again นะ
Oh I I know.
You answer ไหม
Yeah.
ที่ไหน
ที่ไหน
Message.
Message อะ Messenger อะ You send me อะ
ใช่ You send back.
But have- No.
Oh.
I have a lot ไง
โอ้
Oh, but I know I love you so much.
Superstar my friend, superstar. นี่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  ที่ไหนที่ไหน ไม่รู้ที่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้แล้วเอ้ยโอ้นี่โอ้นี่นี่เขาส่งมา
นี่ นี่นี่ Happy birthday, my
Happy birthday เออ Happy birthday
All the best.
อ่า you too นะ Good luck นะ
โชคดี
Always support bro.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เช่นเรา ครับสวัสดีครับ ต้องยังไงบ้างครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ไหมครับ
เลือกได้
อ๋อ
มีสามสี
มีสามสีมาเลือก เข้าสีนี้
ได้ค่ะ
เนี่ยฝั่งนี้เป็นเลาส์หมดเลย ด้านข้างนี้เป็นเลาส์หมด แต่เพียงแค่ว่าแต่ละห้องมีบริการที่ต่างกันที่ราคาที่บอก
อืม อืม
อย่างอันเนี้ยก็คือแบบครบเลยมีทั้งอาหาร
อืม
ได้เจอได้อะไรนะอันเนี้ยอาจจะตัดบางห้องก็อาจจะตัด อย่างอื่นออกอะไรเงี้ยแล้วบรรยากาศห้องก็อาจจะต่างกันแต่สุดท้ายที่นั่งข้างนอกก็เหมือนกัน
อืม
มีเป็นเบาะ
อืม อืมพร้อมเครื่องดื่ม
โคตรฟิน สี่พันบาท ไป เตรียมกินข้าวดีกว่า
ตอนแรก
พี่เขาคงงงว่ามึงไม่สั่งพร้อมกัน
ก็ตอนแรกเราก็แบบว่า ไม่ได้หิวอ่ะ
เขาหิวมากไม่รู้ทำไม
ขอแยกได้ไหม ขอกินนิดเดียวเอง ไม่เห็นจะเป็นไร เพราะว่าสั่งเท่าไหร่ก็ได้ อืม อืม
เราจะได้กินหลายๆอย่าง ไปดูของ ค็อกเทลดีกว่า
ปกติเพื่อนๆกินกุ้งกินหางปะ
คุยกับใครอะ
แต่พี่กินหางปะ
กิน
กินหางด้วยเหรอ
อันนี้กินได้
แล้วพี่มามีไม่กินองุ่น มันคือองุ่นปะ
อืม
อร่อยเหรอ
หน่อย อืมน่าใช่ นะครับทุกคนเรากินข้าวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แบบ Exclusive มากก็คือเราได้เจอกับตำนานสโมสรนะครับก็เหมือนชื่อเหมือน Lounge อะชื่อ Legend Lounge ก็คือ Lounge ของตำนาน
อืม
เขาก็เลยมีสิทธิพิเศษในการที่พาตำนานมาเจอเมื่อกี้เราเจอ พี่ชิดพงษ์เฮ้ยพีรพงษ์พิชิตโชติรัตน์นะครับ
อืม
กับพี่อ่ำอำนาจแก้วเขียวนะครับถ้าใครเป็นแฟนบอล ไทยแบบนานๆหน่อย ทันสองคนนี้ทีมชาติเอ่ย
ยุคไหนอะยุคยุคยุคเดียวกับใคร
ยุคดัสกรทองเหลา
ม
ธีรเทพวิโนไทย
อ๋อเหรออ๋อยุคเดียวกับพี่ซอยเหรอ
อ่า ใช่
อ๋อ
พีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์เนี่ยแดนกลาง
อืม
พี่อ่ำอำนาจแก้วเขียวก็เป็นแบบกองหลังแบบดุดัน
อืม
เมื่อกี้ก็เลยทำตัวเล็กเพราะว่ากลัวเขาถีบ แล้วก็คุณเคแนนไม่กินของหวานนะครับ วันนี้เขาประกาศแล้ว
ไม่ได้บอกว่าไม่กินของหวานบอกว่ายังกินข้าวไม่เสร็จ
หมดไปชั่วโมงเลยยังกินข้าวไม่เสร็จเลย
ไอ้บอก แล้ว
ตอนนี้เรานั่งอยู่ในห้องนะครับ เย็นสบาย แล้วก็มองไป ตอนนี้อีกกี่นาทีคิกออฟอะ
อีกห้าสิบนาทีสี่ออก
เกือบชั่วโมงนี่ท่าเรือออกมาวอร์มเรียบร้อย
เอ้ยวิมันไม่อยากอยากเล่นเลขมงคล
ใคร
นี่คือตัวจริงวันนี้เหรอ
น่าจะใช่ ใช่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 ตัวจริงครับ ยี่สิบสามมายี่สิบสาม
ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามจะเล่น จะเล่นแบบว่า กวนๆหน่อย จะเล่นสไตล์แบบกวนๆหน่อยเล่นแบบมีเสน่ห์ลูกเล่นแพรวๆแต่ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ
อืม อืม อืม
เฮ้ยมัน
เขาจะไม่ตอบ
มันเอาออกได้
เขาจะไม่ตอบว่าถูกหรือเปล่าเพราะว่าเขา
ห้ามเอาลงนะห้ามเอาลงนะ
ทำไมเอาลงดิ
เฮ้ยเอา
ยี่สิบสามคือเควินดิโรมลัมอ่ะสามสามอ่ะสามสาม
ไม่รู้มันถูก สามสามเหรอสามสามนี่เล่นดุดันอย่างเดียวเลยเอาแรงเอาแรงเข้าสู้ ปะทะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
นี่คือมิติใหม่ของการวิเคราะห์นักเตะด้วยเบอร์หลังเสื้อมงคล เป็นคลิปสั้นได้เลย สามสามนะ โนโบรุชิมุระ อันนี้ตรงไหมให้ชาวเน็ตตอบไหม
ไม่รู้นะหนูไม่รู้
เบอร์สิบ เบอร์สิบ
เบอร์สิบเหรอเบอร์สิบนี่เล่นแบบ แบบ จะเรียกว่าโดดเด่นก็ได้แบบว่ามีความเป็นผู้นำอะนิดๆแบบ ต้องเป็นเขาอะไรเบอร์สิบมันก็เป็น playmaker เขาเรียกอะไรไม่ใช่เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะเบอร์สิบอะ
อ่า playmaker
เออเป็น playmaker อยู่แล้วไม่เหรอคนใส่เบอร์สิบอะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
นี่คือเขาดูแค่เบอร์นะ เพราะเขาทุกคนหันหลังนะ เคแนนไม่รู้ว่าเป็นใคร เบอร์สิบคือบดินทร์ผาลา อ่า เดี๋ยวขอเลือกเบอร์ก่อน โอ้ คนนี้น่าสนใจว่าเคแนนจะทายถูกไหม ยี่สิบท่าเรือ
<laughs> นักบอลอย่าโกรธหนูนะยี่สิบใช่ปะขึ้นขึ้นลงลง วันนี้เล่นดีอีกวันหนึ่งอาจจะเล่นไม่ดีวันนี้เล่นโดดเด่นเลยทำไมก็ไม่รู้แต่อีกวันหนึ่งอาจจะทำไมเล่นไม่ได้วะ
เชี่ยโคตรแม่น
จริงเหรอ
ฟิลิปเป้โมลิม
จริงว่า ไม่หนูดูจากเลขอย่างเดียวนะหนูไม่รู้อย่างอื่นเลยทุกคน
ชาวเน็ตด้วย นี่คือการวิเคราะห์บอลด้วยเบอร์ ถูกไหม คอมเมนต์มานะ
เปลี่ยนแก้วกระดาษ
อ๋อได้เลยครับ ขอบคุณครับ คนเยอะเนี่ย มา ดูเล้านะครับออกมาอากาศโอเคขึ้นนะไม่ร้อนเท่าตอนแรกที่มาถึงนะครับ แต่ อย่างว่าแหละว่า รอดตรงที่วันนี้มีนี่เลยกล้วยอันโอสถ ยาดมตามังกรทอง หอมเย็นสดชื่น เชียร์ คนเยอะเนี่ย อัฒจันทร์ใหม่ครับ ปกติเราดูอัฒจันทร์ไม่ค่อยดูอัฒจันทร์หลังประตูเลยนะ แต่พอมาดูแม่งก็อีก feel นึงอ่ะคือ รู้สึกใกล้ขึ้น
รู้สึกง่ายขึ้นเพราะ เพราะอะไร
เพราะอะไร มาแบบเวลาอยู่ดูด้านข้างมันแบบดูมุมไกลไงแต่พอมามุมนี้มันเหมือนแบบ feel เหมือนอยู่ในสนามมากกว่าโอ้โห
เบอร์สามสามคือ
โนโบรุชิมุระ เปิดไปแล้วครับ โอ้ ตรงนี้แม่งยืนดูก็มันนะ แต่แค่แม่งจะบังเขา บังข้างหลัง เฮ้ยยิง โอ้ เฟดดี้เฟดดี้
หน้าเปล่า ไม่มี
หนึ่งหนึ่งเฉยเลย
แก้ไม่ได้เนี่ย
ท่าเรือเว้ย เห็นสกอร์ บี จี แล้ว ยาดมตามังกรทองหอมเย็นชื่นใจดีกว่าฟอร์มอีก ไอ้ไหวจะเป็นลม นี่อากาศเท่าไหร่เนี่ย feel like เท่าไหร่วะเนี่ย
สี่สิบเอ็ด
feel like สี่สิบเอ็ด อ่า อัวจะเป็นลงเห็นฟอร์ม บี จี แล้วอัวจะเป็นลง ฟอร์ม บี จี วันนี้นะครับ เหมาะกับการที่ต้องใช้ยาดมที่สุดละ นะ ฟอร์มของแฟน บี จี เนี่ย
นำก่อนอ่ะ
ไม่คมเกมรับไม่ได้ตรงกลางก็ สงสารแฟนบอลครับ วันนี้ ท่ามกลางอากาศ feel like นรกแบบนี้
สงสารตัวเองด้วย
กูนั่งดูอะไรอยู่
ทำไมวะ
ไม่เข้าใจ ทำไมวะ
ดูคนดิเต็มสนามเลยอ่ะ
คนเป็นหมื่นอ่ะแล้วดูดิ
การบริหารจัดการดีมากอ่ะ ทำไมวะ
เหมือน บี จี อ่ะรู้นะว่าวันนี้ต้องมา เขาเรียกว่าไงอ่ะ tie-in ลูกค้า แบบ เหมาะกับการแบบวิงเวียนศีรษะแล้วก็แบบ แบบจะเป็นลมอ่ะ
อืม
คือดูฟอร์มแล้วกูก็จะเป็นลมอ่ะเออไม่ต้องสมจริงก็ได้คือจริงๆอยากจะบอกบีจีว่าเฮ้ย
เออเนี่ยตอนนี้กำลังกำลังรู้สึกแบบว่าจะเป็นลม
คือ เวียนหัวมากคือแบบเยี่ยเล่นอย่างนี้
กำลังเวียนหัวอ่ะปุ๊บ ดมปั๊บ
โอ้โหเหมือนเชียร์ท่าเรือขึ้นมาเลยชนะเลย
ไอ้สักทีสักที
โอ้ยเหมือนเชียร์ท่าเรือ โอ้ตายชีวิต happy มากนะครับของกินโอ้โหเครื่องดื่มแอร์เย็นๆเวลาร้อนเข้าไปหลบเบาะที่นั่งสบายมากนะ หนะเบาะนั่งแบบยืดขาแต่ดูฟอร์มดิ ยังดีที่มี
มังกรทอง
หอมเย็นชื่นใจ ยาดมสมุนไพรขวดสีน้ำเงินไปซื้อได้แล้วจริงๆใครที่ดูจบแล้วนะครับโดยเฉพาะแฟน บี จี นี่เหมาะมากนะสีได้เลย
เหมาะมากตอนนี้
<laughs> เหมาะมากนะแฟน บี จี นะแฟนเชลซีนะถ้าเอาสีน้ำเงินนะ เหมาะมากไปซื้อมาที่เซเว่นก็มีร้านขายยาทั่วไปบิ๊กจงบิ๊กซีมีหมดอะเอาง่ายๆลาซาด้าช้อปปี้มีหมดหาซื้อได้ง่ายมากแค่ดูว่าเป็นยาดม กล่องสีน้ำเงินหัวสีน้ำเงินแบบนี้นะครับก็ไปจัดกันนะฮะ
เปิดมาเป็นเดือนแล้วคือกลิ่นยังแบบว่า
ยังอยู่นะ
ยังอยู่ติดทนนาน
มันออกเย็นๆนะ อ่ามันแบบมันออกเย็นๆออกเย็นๆมันอาจจะแบบไม่ได้เป็น
เออ อันนี้มันจะออกเย็นๆเมนทอลเมนทอลหน่อย
feel แบบ ไม่ได้เป็น feel แบบเขาเรียกว่าไงสมุนไพรจ๋าขนาดนั้นมันจะมีความเย็นด้วย
อ่ะเดี๋ยว
ปวดหัวว่า เล่นอะไรกันวะเนี่ยสงสารแฟนบีจีเมื่อกี้ผมถ่ายคลิปตอนเกือบโดนลูกสี่อ่ะไหลลงกันแบบโอ้โหแบบ ผมนั่งดูผมยังเซ็งอ่ะเอาจริง เออก็สู้กันต่อไปนะครับซีซั่นนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละส่วน Legend Lounge นะ แฟนๆฟุตบอลไทยที่อยากมาเปิดประสบการณ์แบบนี้เอาจริงเนี่ยดูดูผมนั่ง ชิลชิบหาย คือเบาะแม่งก็แบบโคตรชิลมีเครื่องดื่มเย็นๆเติมไม่อั้นหลังเกมไม่อยู่ได้อีกครึ่งชั่วโมงนะ
อืม
เกาเหลาเนื้อไหม
เกาเหลาเนื้อเหรอได้
ก็ติดตามได้ที่เพจของ บี จี นะครับ The Legend Route มีเราอื่นด้วยเผื่อใครแบบเฮ้ยอาจจะอยากลองประสบการณ์แต่ไม่อยากถึงขนาด สี่พัน นะ สามพัน กว่าก็มีห้องข้างๆตามนั้นนะฮะทุกคนก็
และ
แล้ววันนี้ขอบคุณด้วยนะครับสปอนเซอร์ในคลิปนี้ของเรากับ ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากเว่ยอันโอสถนะครับ หอมเย็นชื่นใจนะครับก็ยา ยาดม ขวดสีน้ำเงินนี้ก็ไปหาซื้อได้นะครับเผื่อใครอยากจะออกไปดูบอลในวันร้อนๆอากาศร้อนๆแบบนี้เหมาะมากติดไว้จริงๆไม่ต้องจำเป็นต้องไปดูแค่คุณใช้ชีวิตทุกวันนี้แล้วคุณต้องออกไปข้างนอกอ่ะมีไว้มันจะทำให้ แบบไม่มีเวียนศีรษะแล้วก็หอมชื่นใจนะครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือทั้งหมดของเกมเยือนใน อี พี นี้นะครับบ๊ายบาย เปื่อย